ต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านรับชมรับฟัง ฉายซ้ำรายการพ่อครูเทศนา เนื่องในวันมาฆบูชา ณ บวรราชธานีอโศก เมื่อวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ขอเชิญท่านรับฟังได้ ณ บัดนี้
วันนี้เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันสำคัญเนี่ยพ่อครูมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะ ที่จะมา แสดงธรรมให้พวกเราฟัง ในวาระพิเศษครั้งนี้
ก เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงจริงๆ พูดก็สุ้มเสียงมันก็ได้ฟังไม่ได้ฟังนี่แหละไม่มีกำลัง สุ้มเสียงมันก็ แผบๆเบาๆไม่มีพลังอะไร แต่มันถึงเวลาวาระของมัน ในจักรวัฏจักรของการหมุนเวียนของ ลูกโลกของดวงดาวของอะไรต่ออะไรนี่มันก็เป็นไปถึงวาระว่าวันนี้คือขีดเขตทั่วโลกสากลเขา ในศาสนาพุทธเราถือว่าเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวง ใสสว่างที่สุดว่างั้นนะ เขาก็เอาทางโลกทางแสงสีเสียง แสงสว่าง มันเป็นวันสะอาดจากทางแสง ใจเราก็ควรจะสะอาด ใจเราก็ควรจะสะอาดจาก กิเลส รูปมันก็ออกทางแสง เสียงก็ออกทางเสียง ส่วนใจคนใจเราอันนี้แหละเป็นยอดสุด ใจของคนเนี่ยเป็นยอดสุดต้องอ่านใจอ่านเจตสิก พระพุทธเจ้าแยกไว้ละเอียดละออหมดแล้วเรื่องรายละเอียดของพลังงาน ที่มันปรุงแต่งกันอยู่ในจิตตั้งแต่เบา เบาตั้งแต่ยังไม่มีชีวะที่ได้พูดมาแล้ว อาตมาก็ว่าได้อธิบายมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแล้วล่ะ ตั้งแต่พลังงานระดับทางวัตถุ พลังงานทางสสารพลังงานทาง มหาภูตรูป พลังงานทางดินน้ำลมไฟ จนมันข้ามเขต มา ต่อเนื่องด้วย พลังงานเชื้อรา พลังงานเห็ด พลังงานเชื้อรา พลังงานอหิจิตกะ ต่อเชื่อมมาเข้ามาเป็นภูตะ เป็นภูตคามเริ่มจะเป็น เขาเรียกว่าชีวะ เริ่มต่อเชื่อมจาก เชื้อเห็ดเนี่ย มาเป็นชีวะก็ได้คิดว่าได้อธิบาย จับความรู้ความตรัสรู้ของพระเจ้าที่ตรัสรู้ไว้ โดยใช้พยัญชนะภาษาเดิม คือภาษาบาลี เอามาชี้แจงยืนยันอธิบาย แล้วคนเราก็จะรู้ที่สุดที่สุดได้ ว่าพลังงานที่สุดจาก มหาภูตรูป มาเป็นเชื่อมต่อมาเป็น ช่วงที่เป็นเห็ด เป็นรา แล้วก็มาเป็นภูตคามเป็นพีชคามเป็นเจตภูต เป็นปานะเป็นเจตสิก เป็นสัตตะ เป็นจิต เป็นวิญญาณ เราเรียกครบเต็มๆว่าเป็นจิตนิยาม และจิตนิยามก็เป็นพลังของ ธาตุรู้ ที่รู้ได้เจริญสูงสุดถึงขั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ จิตนิยาม พอผู้จะจบเป็นรอบๆรอบๆก็จบจิตไปเป็นรอบๆอีกก็อธิบายไปหมดแล้ว นะ เพราะงั้นก็พูด ไฟนิพพานจริงๆไฟที่จะไม่เกิด จะดับสนิทจะสลาย ดินน้ำ ลมไฟจะสลายจิตนิยามเป็นดินน้ำไฟลมไฟไปได้จริงๆเนี่ย หรือจะมาเป็นจนถึง ความเป็นพระพุทธเจ้าที่จะสลาย อย่างอาตมายังตั้งใจอยู่ ยังไม่ยอมรีไทร์ ยังพยายามที่จะ บำเพ็ญไป ถึงธาตุรู้ที่รู้ รอบในขีดเขตที่ถือว่าเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคืออรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าระดับ6เนี่ย ให้สมบูรณ์แบบ ตามที่ได้อธิบายไว้แล้ว หรือเป็นโพธิสัตว์ระดับ9เนี่ย ก็ภาคเพียรอยู่ พยายามทำอยู่เพราะมันได้ประโยชน์ ที่สืบทอดศาสนาพระพุทธเจ้า และก็ได้ประโยชน์ที่ ให้ผู้อื่นได้รับรู้ เรียนรู้ศาสนา ธรรมะของพระพุทธเจ้าต่อไปด้วยซึ่งมันก็จำเป็น อาตมานะอายุไขมันแย่เลยบางที มันเมื่อยมีแต่เมื่อยกับเมื่อยแอนเดเมื่อย เมื่อย มัน อยากจะขาดลมหายใจไป ก็พยายามเนี่ยว่าจะพยายาม รักษาไว้บ้าง แต่มันก็ยังขาดอยู่นั่นแหละเอาขาดก็ขาดเมื่อไรก็เมื่อนั้นนะ ทุกคนก็ อย่าไป คิด คาดคะเนอะไรกันไว้มากมาย ถึงเวลาไปก็ไปขอไปก็ได้กัน มันต้องเกิดมาอีกแน่อยู่แล้วละเพราะว่ามันเห็นอยู่แล้วว่าธรรมะพุทธเจ้านี่ขณะนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ถึงหรอก 5,000 ปีถึง 2,000 ปีไม่ถึง มันเป็นความรับผิดชอบที่อาตมาต้องเกิดมาเพื่อที่จะ สืบต่อ เพื่อจะสืบทอดของพระพุทธเจ้าต่อไปจน ให้มันมีเนื้อธรรม บริบูรณ์ไปถึง อีก 2,000 กว่าปี นี่มัน 2,567 มันก็อีก 2,000 กว่าปี ก็คงจะ ไม่มีอะไรนอกจากว่า จะถามอะไรเป็นสดๆแห้งก็มีอยู่เยอะเหลือเกินเนี่ย นะ SMS แห้งเนี่ยไม่ได้ออกอากาศไม่ได้อะไรอะไรมากันนานวัน แต่เอาไว้ก่อนเถอะเอาไว้ก่อนไว้วันยายวันหลังวันนี้มีสดๆอะไรก็ ว่ากันไป นี่ก็มันก็เมื่อยแล้วอยากจะพักละ <laughs> อ้าวมีอะไรจะถามถึงไปอะไรก็ว่ากันไปก่อน
คือมี ลูกๆเขา อยากจะอาราธนาพ่อครูว่า พ่อครูไปตอนนี้ไม่ได้เขายังทำใจไม่ได้เขาว่าอย่างนี้ครับ
เอา ทำได้หรือไม่ได้มันไปแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าอินทรีย์พละก็ยังอ่อนอยู่มากเลยพ่อครูไปแล้วเขาจะทำยังไง
เอา อ่อนหรือแก่ยังไงก็ คุณจะอ่อนหรือคุณจะแก่ยังไงอาตมาก็แก่แล้วอ่ะแก่กรอบแล้วอ่ะ แล้วจะให้ทำยังไง ต่างคนต่างเอาของตัวเองมายืนยันนะ <laughs> เราก็เอาของเรา
มีหมอเขามองว่า ถ้าพ่อครูฝืนอยู่ต่อ ไปเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า กลับมาเกิดใหม่แล้วมาทำงานต่อมีความเห็นของหมอนะครับเป็นญาติธรรมเรา
เอาละ ความเห็นของหมอหมอมันได้มาหายใจแทนอาตมาเมื่อไหร่แล้ว หมอได้หายใจแทนอาตมาเมื่อไหร่ ว่าหายใจแทนอาตมาดูสิมันจะ มันไม่ไหวมันโอ้โห โอ้โห ลมหายใจของอาตมามันไม่ไหวแล้วจริงๆ จริงๆแล้วลมหายใจมันไม่ใช่นามธรรมนะ ลมหายใจไม่ใช่นามธรรม นามธรรมมันซ้อนอยู่ในลมหายใจอีกทีนะ จะให้ทำยังไง นั่นแหละศึกษาไปเอาความจริงจะเห็นความจริงของมันอันนี้ นะอาตมาว่ามันก็เป็นความรู้ที่น่าศึกษายิ่งยิ่งเหมือนกัน โอ้ ความสูงสุดขาดสุดเนี่ย ความสูงสุดแห่งสิ่งที่ขาดสุดเนี่ย ที่เกี่ยวกับลมหายใจ ก็มีพยัญชนะที่ว่าอานาอาปานะนั่นแหละ แล้วก็มีประธาน ที่รับรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเราเอง นะ เป็น cyclic order ของสุดท้าย สามเส้าอะ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วจุดประธาน เราเองเราเป็นประธาน สุดหายใจเข้าไม่มีออกสุดออกไม่มีเข้า ก็ เอวังก็จบ สรีระ นะสรีระนี้ก็หมดไป มันก็มีพลังงานต่ออีกว่า ผู้ที่จะเวียนมาเกิดอีกอยู่หรือจะปรินิพพานเป็นปริโยสาร ส่วนคนที่ยังไม่ได้ศึกษาปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่ได้ มันก็คือไม่ได้ นะเทวนิยมทางโลกียะทางอะไรเนี่ยทั้งหมดที่ไม่ได้ศึกษาถึงอรหันต์ จบไม่ได้ นะต้องมีความรู้อรหันต์ จบได้ ถ้าไม่มีความรู้อรหันต์ ซึ่งใช้พยัญชนะอรหันต์นะอรหะแปลว่าไม่ลึกลับแล้วอ่ะ อย่างสายเทวนิยมเนี่ย เขาไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ พระเจ้าจึงยืนยันใช้พยัญชนะแทนว่ามันลึกลับ มันระโหระหัง มันไม่อรหันต์มันไม่อรหะหรืออระ หะอะไรอย่างอันตะเองนะ อรหะนี่แปลว่าไม่ลึกลับ อันตะไม่ลึกลับเป็นอย่างที่สุดอันตะแปลว่าที่สุดอีก ท่านก็ใช้จนครบแล้วล่ะพยัญชนะมา สื่อสภาวะ มันไม่มีอะไรไป ลึกกว่านี้อีกแล้ว อ้าวมีอะไร
มีพวกเราบอกว่า ถ้าพ่อครูจะไปจริงๆเนี่ยบอกล่วงหน้าสัก 2-3 เดือนได้หรือเปล่า
โอ้ยโอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่รู้ว่าจะวินาทีไหนนาทีไหน ได้เป็นนาทีวินาทีบอกเป็นเดือนเป็นวันไม่ได้ บอกเป็นเดือนเป็นวันยังเป็นวันยังไม่ได้เลยได้เป็นวินาทีวินาที มันจะบอกไม่ทันเอาอ่ะไม่ทันวินาทีเอาด้วยอ่ะ
แต่ดูกำลังของพ่อครูอย่างทุกวันนี้ก็น่าจะไปได้อีกหลายเดือนนะครับความรู้สึกของผมครับ
เอา
ความรู้สึก
นั่นคือความรู้สึกของคุณและความรู้สึกของผมมันไม่ใช่ความรู้สึกของคุณ โอ้น้อง เรื่องนี้ก็ ไม่รู้จะว่าไง นะไม่ต้องไปพูดถึงอันนี้หรอก พูดแล้วเนี่ยนะ มันรู้สึกว่าพวกเราจะ ไม่เบิกบานร่าเริงหรอก พวกเราจะเศร้าหมอง จะไม่เบิกบานร่าเริงเพราะเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องพวกนี้ดีกว่า มันจะเผชิญแล้วเรา เผชิญแล้วเราพยายามเรียนรู้ต่อสู้กับความจริงนี้ ถึงเวลาวาระจริงเราเผชิญกับมัน มันจะได้อย่างนั้น
ท่านผู้ใด
มีอะไรใครจะถามอะไรก็ว่าไปเท่าที่มันจะพอมีเวลามีแรงมีเวลากับแรงเวลามันก็คือของมันจักรวาล
มีคำถามไหมถ้าไม่
มีแรงก็คือของเรา
เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนเรื่องใหม่เพื่อให้เบิกบานร่าเริงนะใครจะถามเรื่องใหม่ อย่าไปถามเรื่องเก่า
ให้เบิกบานล่าเลย
ฮะ ยังไง
ข้างล่างครับขณะนี้นี่ส่งออกอากาศเนี่ยอาตมานั่งอยู่ข้างบนชั้นสี่ ขณะที่ นั่นญาติโยมนั่งกันนะ มาฆบูชากันอยู่ที่ ข้างล่างชั้นหนึ่ง ในขณะนี้ยังส่งทอดถ่ายทอดกันอยู่เลย อ้าวชั้นหนึ่งจะว่าไง
ไม่ได้ยิน ส่งเสียงอะไร
มันสด สดสด สดสดจริงๆแล้วไม่ได้เตรียมอะไรไว้ สดออกสดไปเลยไม่ได้มีสคริปต์คลิปอะไร
ข้างล่างบอกว่าตอนนี้วิญญาณพวกเราก็ส่งไปชั้น 4หมดแล้วครับมาตอนนี้ว่างั้นนะ
อาตมาเอาพูดถึงจิตว่ามันมาเด็กนักเรียนนะนี่จะพูดว่าเป็นเด็กนักเรียนคือเด็กอายุ10กว่าปี20ปียังไม่ถึงเยอะ เด็กๆพวกนี้คือ เป็นสายเลือด เป็นสายเลือดเป็น DNA ของ พระพุทธเจ้า ที่จะพูดได้ด้วยพยัญชนะ ส่วนใครจะเป็นเนื้อแท้ของจิตวิญญาณ DNA แท้ๆจริงๆเนี่ย มันก็อยู่ที่ มวลของปริมาณของจิตวิญญาณเองแหละของจิตเจตสิกต่างๆซึ่งมันก็จะต้องมีความยินดี ตามมูลสูตร10ของพระเจ้า มีความยินดีจิตเป็นยินดีจริงๆนะ มันแปลความว่าภาษาไทยก็หมดแล้วความยินดี มันเป็นมูลสูตรข้อที่หนึ่งนะ ที่มันมีอาการอย่างนั้นจริงมันยินดีจริงๆเลยโอ้โหยินดีอันนี้มาก มันยินดี เป็นธรรมะก็เป็นธรรมะ อันที่หนึ่งเลย เป็นความยินดีในธรรมะอันอย่างเงี้ยอันที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็มาทำจิตใจในใจ เรียกว่ามนสิการ พอยินดีแล้วนี่ก็เป็นใจอยู่แล้วใจของเรายินดีแล้ว ใจของเราต้องมาทำอีกมนสิการ มาทำใจของเราใจในใจอีกมนสิการ ทำใจในใจ ที่จะทำใจในใจ ได้ ปฏิบัติมีผล มีผลได้ ประเด็นนี้แหละ ที่ยังช่วยพวกหลับตาเขาไม่ได้ คือ ต้องตื่นออกมาจากยา ให้มาอยู่กับแสงสว่างข้างนอก และตาก็กระทบรูปหูก็กระทบเสียงจมูกก็กระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส ออกมาอย่างนี้ มีผัสสะเป็นปัจจัย ต้องมีผัสสะ ตาต้องผัสสะ นะหูก็ต้องผัสสะจมูกลิ้นกายก็ต้องผัสสะทั้งหมด อันนี้แหละมันซ้อนลึกลงไปเนี่ย เขายังไปไม่เขาฟัง แล้วเขาก็ยังเด้อ ก็ต้องไปสงบจิตเข้าไปอยู่ในภวังค์สะกดจิตอยู่นั่นเอง มันมีอยู่แค่นี้สลับไปสลับมาอย่างนี้ มันเข้าใจตัวนี้ไม่แตก ผมไม่ใจหลับตาเข้าไปต้องลืมตาออกมามารับรู้เต็มเต็มร้อย มารับรู้เต็มเต็มร้อยพูดเท่าไรเท่าไรเท่าไรก็ ไม่กระดิกหู โอ้ย อาตมาก็ว่ามันเสื่อมจริงๆเลยยิ่งรู้ว่าศาสนาพุทธโลกุตตรธรรมเนี่ย มันเสื่อมจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสจริงจริงๆเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน อานีสูตรในกรองอนันกะ แต่ว่ามันจะเสื่อมมันเสื่อมจริงๆโอ้ยใจเรายังไง มันก็เลยต้องทนไปทนไปทนไปเนี่ย ทนจนกระทั่งสังขารร่างกาย90 ปีละ90 ปีซ้อนลงไปในความรู้ของคนมันก็ต้องคนแก่90อ่ะ จะไม่เรียกว่าแก่ไม่ได้นะยุคนี้ ในกาละนี้ คนอายุ100นี่มันไม่ง่ายแล้ว90เนี่ยมันแก่มันตายก่อน90มันเยอะ50 60 60 70ตายเยอะ80มาก็น้อยแล้ว90นี่มันยากผมยัง ไปหารอยยิ่งยากใหญ่เลย มันอาตมาถึงบอกว่า มันชะลอตายพยายาม ทำชะลอตาให้ความตายอยู่นี่ ไม่ให้มันไปถึง วับไปเท่านั้นเอง ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วใช้พยัญชนะหมดแล้ว อ้าวใครมีอะไรอีก
คิดว่าจะไม่
โอ้ยตาดำ
รบกวน พ่อครูมากกว่านี้แหละครับเพราะว่า คุยกับปัจฉาบอกว่า
เอา ขอบคุณนะ
จะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
ขอบคุณนะพวกเราก็ว่ากันไปก็แล้วกันพวกคุณก็คุยกัน
ครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสพักนอน
ครับ
อาตมาไม่รู้จะพูดอะไรไม่ได้แกล้งทำนะ มันสุดวิสัยอ่ะ
นิมนต์พ่อครูพักแล้วครับ
ขอบคุณ
สาธุ